วันนี้ครับวันที่ สิบห้า กันยายน สองห้าหกสี่ นะครับ เวลาอัดคลิปตอนนี้ที่เวลาบ่ายสี่โมงยี่สิบห้านาทีนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ เราก็มาทำรายการคลิปเฉพาะกิจกันนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้อัปเดตในเรื่องของแนวโน้มทองคำที่จะเกิดขึ้นในอีกวันสองวันข้างหน้านี้นะครับ ผมขอเริ่มต้นจากนะครับ จากคลิปเมื่อวันจันทร์เนี่ยผมบอกแล้วว่าเกิดทองคำเนี่ยมันทะลุราคา หนึ่งพันแปดร้อยสาม เหรียญได้นะครับทองคำเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางนะครับ ซึ่งแน่นอนครับจากเมื่อวานนี้ทุกท่านคงทราบกันดีอยู่แล้วว่าทองคำเนี่ยนะครับมันสามารถทะลุ หนึ่งพันแปดร้อยสาม เหรียญขึ้นมาได้ แล้วก็ไปทำจุดสูงสุดเนี่ยที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยแปด เหรียญ แน่นอนครับตอนนี้นะครับผมประกาศอย่างเป็นทางการเลยว่าทองคำนะครับได้เปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ในส่วนของเอ่อ เจ้าขาลงระยะยาวเนี่ยนะครับมันก็ยังทำงานอยู่นะครับ นั่นแปลว่าทองคำเนี่ยมันจะต้องดันตัวเองนะครับให้ทะลุ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญขึ้นไปให้ได้นะครับ ทองคำเนี่ยถึงจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะยาว แล้วก็กลายเป็นเทรนขาขึ้นสมบูรณ์นะครับ โอเค นี่ก็คือภาพรวมนะ ก็มีคำถามถามต่อว่าแล้วทองคำจะย่อตัวลงมาได้อีกไหมนะครับ ก็ต้องตอบแบบนี้ว่าแน่นอนครับ ทองคำยังมีโอกาสย่อตัวลงตามธรรมเนียมเช่นเดียวกันเสมอนะครับ แต่ถ้าใครยังจำคลิปเมื่อวันจันทร์ได้เนี่ยผมบอกไปแล้วว่า ตลาดนะครับมันจะหลอกกิน stop loss นะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยในเรื่องของลางสังหรณ์ของผมเนี่ยก็ถือว่าถูกต้องนะครับ มันก็อาจจะไปสวนกับทางเทคนิคกราฟได้บ้างนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ใครเล่นตามแผนก็ถือว่าก็ยังได้เปรียบอยู่นะครับ โอเค เรามาดูกันนะครับ ผมขอเริ่มต้นว่า กรอบทองคำนะครับในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้นะครับที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยท่านต้องรู้ก่อนว่า จุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางนะครับมันจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งราคา หนึ่งพันเจ็ จ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญ จำได้ไหมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย นะครับ ผมก็พูดถึงด่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ มาเมื่อวันจันทร์ผมก็พูดถึงด่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ แต่ตอนนี้ผมขอเปลี่ยนใหม่นะครับ ตำแหน่งที่ผมเคยพูดเอาไว้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญเนี่ย ตอนนี้มันดันย้ายตำแหน่งเนี่ยมารออยู่ที่ตำแหน่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญ ซึ่งมันทับเส้นลายเดียวกันกับจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลาง นั่นแปลว่าถ้าเกิดทองคำครับมันหลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญลงมาได้ครั้งหนึ่งนะครับ มันจะเกิดแรงเทขายอย่างรุนแรง แต่ถ้าเกิดทองคำเนี่ยยังยืนเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญได้อยู่นะครับ แน่นอนมันจะ rebound ขึ้นไปต่อในค่ำคืนนี้จนถึงวันพรุ่งนี้นะครับ เพื่อไปทดสอบการเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะยาวที่ด่านราคา หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญ นั่นแปลว่าค่ำคืนนี้ครับ โอกาสที่ทองคำเนี่ยจะขึ้นไปถึงระดับราคา หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญเนี่ยยังมีความหวังนะครับสำหรับคนที่ติดดอยอยู่ โอเค เรามาดูการซื้อขายรายย่อยกันบ้างนะครับ หลังจากที่ทองคำเนี่ยมันก็มีการย่อตัวลงนะครับ มาเมื่อตอนบ่ายเนี่ยต่ำสุดก็ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด เหรียญนะ ตอนนี้ก็ rebound ขึ้นมาป้วนเปี้ยนที่ หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง เหรียญ สำหรับคนที่อยากจะซื้อนะครับ อยากจะซื้อนะ ผมตอบแบบนี้เลยว่าท่าน ซื้อได้ตลอดเลยครับ ตราบใดที่ทองคำเนี่ยย่อลงมายังไม่หลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญนะ เปิดซื้อ buy อย่างเดียวนะครับ ย้ำนะครับ ตอนนี้ท่านต้องเปิดซื้อ buy อย่างเดียว ไม่เล่น sell แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดทองคำเนี่ยนะครับ มันทะลุราคา หนึ่งพันแปดร้อยสี่ เหรียญขึ้นไปได้นะครับ ให้เปิดซื้อตามขึ้นไปเลยครับ หรือว่าตั้ง buy stop รอที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่ เหรียญ เพราะถ้าเกิดมันทะลุขึ้นไปได้นะครับ มันจะเกิดแรงซื้อระยะสั้นนะครับ แล้วก็ไปรอปิดกำไรครับที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ด เหรียญได้เลย แล้วก็ให้ตั้งเปิดซื้อ buy stop เพิ่มครับที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้า เหรียญนะครับ ทะลุขึ้นไปได้ครับ ทองคำจะขึ้นต่อนะครับ ไปถึงระดับราคา หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด เหรียญ แล้วก็ให้ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับ ไม้สุดท้ายครับที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก เหรียญครับ ทะลุขึ้นไปได้นะครับ ไปรอปิดกำไรได้เลยครับ ที่บริเวณราคาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก เหรียญได้เลยนะครับ ถึงจุดนี้ก็พอนะครับ แล้วเราค่อยไปดูกันว่าทองคำเนี่ยมันจะผ่าน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญได้หรือไม่อย่างไรนะครับ อย่าลืมว่าถ้าเกิดมันเปลี่ยนเทรนเป็น ขาขึ้นระยะยาวได้เนี่ยนะครับมันก็อาจจะมีแรงส่งต่อให้ทองคำเนี่ยไปถึงระดับราคาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญได้แต่ทุกๆครั้งเนี่ยเมื่อมันมีการเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะยาวเนี่ยนะครับมันก็จะมีการย่อตัวลงตามธรรมเนียมเสมอถึงจังหวะนั้นเนี่ยแล้วค่อยรอทองคำย่อลงมาแล้วค่อยดักซื้อใหม่ก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องรีบร้อนนะครับตอนนี้ก็คือเล่นแบบชิวๆแล้วนะครับก็คือโอเค ย่อลงมาก็ซื้ออย่างเดียวนะครับ ทีนี้ มาพูดถึงชาวเหวกันบ้างนะครับชาวเหวเนี่ยก็มีคำถามถามมาว่าทองคำจะย่อลงมาได้สักขนาดไหนนะครับตอบแบบ ไม่เอาใจเลยนะ ก็ทองคำเนี่ยน่าจะย่อลงมากรอบแรกเนี่ยนะครับน่าจะย่อลงมาได้ประมาณสักเอ่อหนึ่งเจ็ดเก้าสามถึงหนึ่งเจ็ดเก้าห้านะครับนี่คือกรอบแรกที่ทองคำจะย่อลงมานะแล้วก็กรอบที่สองเนี่ยก็ประมาณสักหนึ่งเจ็ดแปดห้าถึงหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดนะครับนี่คือสองกรอบที่ทองคำเนี่ยมีโอกาสจะย่อลงมาได้ย่อลงมาเนี่ยนะครับและอย่างที่บอกว่าถ้ายังไม่หลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญเนี่ยทองคำเนี่ยมันก็จะดีตัวกลับขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับนี่ก็คือในส่วนของคนที่ติดเหวอยู่แล้วจะแก้ไขพอร์ตอย่างไรนะครับโอเค ก็คงจบแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะผมคงไม่พูดอะไรเยอะมากนะครับก็เป็นคลิปเฉพาะกิจสรุปให้ละกันนะครับแล้วก็ คลิปในวันจันทร์นะครับก็ยังอ้างอิงถึงคลิปเฉพาะกิจอยู่นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยผมสรุปให้สั้นๆแบบนี้เลยนะว่านับจากวันนี้นะครับพรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับตราบใดที่ทองคำเนี่ยยังยืนเหนือราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญได้อยู่นะครับย่อลงมาซื้ออย่างเดียวนะครับไม่เล่นเซลล์แล้ว ถ้าเกิดเกมพลิกนะครับในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้บังเอิญทองคำเนี่ยมันหลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญลงมาได้ ให้ท่านรู้ไว้เลยว่าตลาดทองคำเนี่ยมันสับขาหลอกเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้มันไม่ได้หลอกกิน stop loss นะครับถ้าทองคำหลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญลงมาได้รอบนี้เนี่ยทองคำลงของจริงนะครับลงได้ระดับไหนก็ลงไปในระดับที่ผมพูดเอาไว้เมื่อวันจันทร์นั่นแหละครับโอกาสที่มันจะลงไปถึงระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญเนี่ยน่าจะมีได้เห็นเลยนะครับก็คงสรุปจบเพียงแค่นี้เลยนะครับก็ ถ้าทองคำนะครับทะลุ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เอ่อ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญขึ้นไปได้นะครับไม่ต้องคิดเยอะนะครับเปิดซื้อตามไปเลยครับเพราะยังไงเนี่ยในระดับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เนี่ยน่าจะถึงอยู่แล้วนะครับก็คงสรุปเพียงแค่นี้แล้วถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมคงกลับเข้ามาใน YouTube อีกครั้งหนึ่งครับพบกันใหม่วันจันทร์หน้าครับกับอาจารย์เติ้งครับสวัสดีครับ